แต่ต้นเล็กๆ แต่ว่าดินแตะก็มีอยู่ทุกคนเอ้ย แต่ยังบ่ได้เฮ็ดโหมันได้ นี่เลยทุกคน ตอนนี้ก็ตัดแล้วเรียบร้อย ได้หลายเติบนะ มีแต่งา เก็บ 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 เป็ดไข่นะตายหมดแล้วทุกคน มันเฒ่าแล้วเนาะ ก็เลยยังไม่ได้เลี้ยงอีก มีแต่เป็ดผู้ ทักทายสบายดีและสวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสี ภูไทบ้านนาคือเก่าเนาะทุกคน มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าทุกคน มื้อนี้สิขึ้นมาตัดลำเป็นต้นทุกคน ตัดลำเป็นต้นว่าสิเกมก้นละได้ทุกคนเอ้ย บ่มีเงินใช้เลย โลก็บ่ได้แพงดอกทุกคน โลเท่าไหร่ 3,000 3,000 กว่าๆ นี่แหละทุกคนเอ้ย ต่างจากปีกายนี่เนาะ ปีกายนี่นะ 4,000 เลยทุกคน สตาร์ทแล้วก็ 4,000 เลย แต่ปีนี้นะ สตาร์ท 3,000 แม่นเลย 2,000 2,000 กว่าๆ นะทุกคนเนาะ 2,000 กว่าๆ แล้วก็หาเยอะมากขึ้นอีก 3,000 กว่าๆ นะทุกคน ก็เลยสิมาตัดลำมันประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ้นแหละทุกคนเอ้ย จั่งได้ก้นกัน บ่มีเงินใช้ บ่มีเงินจ่ายแล้วทุกคน ไป ตอนนี้เฮาก็สิเกียมลงมือนะทุกคน อุปกรณ์ของเฮาก็คือ พร้าทุกคนเอ้ย ก่อนสิไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ข้อยแหน่ทุกคน เพื่อข้อยมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ ไป มันก็บ่ได้งามนะทุกคนเอ้ย ขี้ได้หลายเนาะ เพิ่นเซอปูตั้งแต่เดือน 6 พุ้นแหละ เดือน 6 ทุกคนเอ้ย ตอนร้อนๆ พุ้นแหละทุกคนเอ้ย ฝนตกฮอบอันนั้น ฮอบแรกก่อนสิตกกล้า เฮาสิมาปลูกมันก่อน โซนนี้แหละ แต่ว่า <laughs> บ่คาดคิดเนาะ ทางนี้ นี่ นี่ทุกคน มันก็สิบ่งามเนาะ มีแต่กกเตะๆ ตอนๆ แล้วก็ทางพุ้นก็งัวเฮาทุกคน ควายเฮา ควายเฮา มื้อซืนมื้อหนึ่งพุ้นแหละ เฮาทางพุ้นทางแดนเขาไอ้แทนพุ้นทุกคน เฮาก็สิไปหาตัดแถวทางโฮมบ่เนาะทุกคนเนาะ แถวทางโฮมพุ้นแหละ เพราะว่าทางนี้มันน้อย บางเทื่อก็บ่ได้ก้น บ่รู้แนวเลยนะ ก็อีพ่ออีแม่ก็ตัด อีพ่อให้ตัด อีแม่ไม่ได้ขึ้นมา นี่จ้า อันนี้ก็สิเป็นโซนมันหรือป่าเนาะทุกคน มีแต่หญ้า มีแต่ยุง นี่ทุกคน เบิ่ง อันนี้มันน่าจะเป็นกกเก่าทุกคนเอ้ย มันจังเยิน สิพ้อก้นอยู่บ่เนาะพี่น้อง เบิ่ง เข่งไป เข่งเอว มีแต่อันต่ำๆ เตๆ ทุกคน กกสูงส้นหน่อยนะ บางๆ เนอะ บางๆ แล้วก็ห่างก่อนทุกคน มาลุ้นปีนี้ว่ามันละได้จักเท่าไหร่นะทุกคน สภาพปีกายนี่นะงามกว่านี้ ลำก็แบบเยอะๆ ส่ำนี้ส่ำนี้เลยทุกคน แต่มาปีนี้นะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางหลัง นี่จ้า มาย่อมมาแยม มาย่อมมาแยมนะจ๊ะ สภาพก็สิเป็นแบบนี้แหละ นี่บ่ดกบ่หนาเลยทุกคน ได้ 2 ปี 3 ปี 4 ปีแล้วทุกคน มันก็เลยสภาพนี้นะ แต่นี่ก็ซ้ำเดิน แปดเอิดเติด แถวนี้สิเป็นเม่นมันเก่าได้ทุกคน ก็เลยอ้อแตะรายงานอะ บ่ฮู้ว่าโหมันสิเยอะหรือบ่เด้อ ตอนนี้ก็ลงมือเลยเนาะทุกคน ว่าสิบุกเบิกทางนี้แหละ ทางนี้ต้องต่อสทางออก เพราะว่าเฮาสิตะสะดอนนั้นเนาะ ตอนนั้นแหละ ลำนี้ ส่ำลำนี้ ส่ำนี้เสือ โอ้ย ทุกคน คืออยู่ลำนี้นะ แต่สภาพทางข้าง อ๋อก้อย อะไรเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้ ตัดก็น่าจะตัดกองไว้กองไว้ป่ะทุกคน หรือเอาแบบกระเมอไปโฮกมัน ยังมีมีดอันไว้นะ ต้องซูมจะสมโพน ตัดลำไว้นะทุกคน ตัดกองไว้นี่ มันไม่สวยเลย ไม่สวยเหมือนปีที่แล้วเลยทุกคนเอ๋ย มีแต่ต้นเล็กๆ บ่ฮู้ว่ามันสิได้หลายส่ำใด ว้าว อันนี้นะ Amazing ตัวนี้นะสิเป็นอันเก่าแต่ปีกายนี่ทุกคน มันเลยเยอะนะ โคมโหเลย เพราะว่ามีได้ก้นเมิดเนาะ แบบนี้แหละ ตัดกกมันไว้ มันก็เลยเป็นกกเยอะกะหมู่ คุณหนูโตจิ๋ว คุณหนูโตจิ๋วก็เลยมาตัดลำมันนะจ๊ะทุกคนวันนี้ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ โดนบังคับมาจ้ะ <laughs> หยอกจ้ะทุกคน อันนี้จะก็คืออยู่ เฮ็ดกามันปีหน้าพี่น้อง ว้าว กกนี้ออกคือแปนเลย ต้นอะไรจะเล็กขนาดนี้ ดูสภาพเธอสิ ไม่ได้กินข้าวกินน้ำเหรอเนี่ย ทำไมไม่โตอ่ะ แต่ว่าดินแตะก็มีอยู่ทุกคนเอ้ย แต่ยังไม่ได้เฮ็ดโหมันได้ สิเอิ้นโหมันบ่ หรือเอิ้นฮากได้ทุกคน แต่ภาษาบ้านเฮาเอิ้นโหมัน ภาษาบ้านเฮาหั่นแหละ เอิ้นโหมัน โหมันต้น อันนี้ก็เยอะอยู่ ลมหนาวไปเดือนตุลา
<laughs>
โกย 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 หนาม อยู่ตะพึดตะพือเลย ไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเนาะ ตอนนี้กะตัดได้หลายเติบแล้วเนาะทุกคน มันอันนั้นมันห่างทุกคน มันก็เลยตัดไวเลยเนาะ โอ้ ได้กว้างเติบแล้ว พี้เลย ตอนนี้ก็สิมาบุกทางนี้ต่อ บุกทางนี้ แล้วก็จั่งบัดเยอะเมื่อเฮาจะไปเอาทางประตูทางออกพุ้นแหละ ตัดหญ้ามันไว้นี่ เฮ็ดเป็นกองเป็นกองทุกคน แล้วเฮาก็จูด เราจะมาจูดทำมูลนะคะ ทำฝุ่นเนาะ คนนี้นั้น ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยังบ่ทันมีไผ ตัดเอาก้ามันเนาะทุกคน สะเพาะอาลำที่เยอะๆ นะ ลำน้อยเฮาก็ฟัน ถอนเป็นถอนแล้วก็จูด ตอนนี้ข้อยก็ได้ตัดได้หลายเติบแล้วจ้าทุกคน นี่ จนฮอดพุ้นแหละ ทางออกไปแล้วทุกคน <laughs> สมนั่นแหละ สมมันบ่งามนะทุกคนเลย มันก็เลยตัดไวแน่ ຕອນນີ້ຂ້ອຍກໍໄດ້ຕັດທາງອອກແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ເລີຍ ນີ້ເລີຍທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍຕັດແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບນະ. ໂອ້ ຢູ່ນະໂທພຸ້ນແຫຼະ. ວັນນີ້ເຮົາກໍຊິເມືອນາກ່ອນນະທຸກຄົນ ຄ່ຳນະ ມາເກືອເປັດເກືອໄກ່ກ່ອນ. ຊິເລີໂຫເຍີນະ. ມີແຕ່ງາ. ສ່ຳນີ້ ສ່ຳນີ້ ມີແຕ່ຕົວນ້ອຍກໍມີ. ມີແມ່ນເມັນດອງແຕ່ປີກາຍນີ້ນະສຸ.
ເມັນປີນີ້ເດ້.
ລຳມັນກໍລື່ນເອີນໂຕຢູ່. <laughs> ຕອນນີ້ກໍເມືອນາກ່ອນເນາະທຸກຄົນ ຄ່ຳລະ ຊິເມືອຫາເກືອເປັດເກືອໄກ່ກ່ອນ. ຕອນນີ້ກໍລົງມາຮອດນາແລ້ວຈ້າທຸກຄົນ ບັດນີ້ກໍຊິມາເກືອໄກ່ ເຮົາໄປຫົດສວນເມື່ອກີ້ນີ້ທຸກຄົນ. ໄກ່ນ້ອຍຊິກິນເຂົ້າສານທຸກຄົນ ໄກ່ໃຫຍ່ກັບເປັດຊິກິນເຂົ້າເປີ ເຂົ້າເປີ.
ເກັບ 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 ເກັບ. ອີ່ມແລ້ວຈ້າ ເລີ່ມອີ່ມແລ້ວທຸກຄົນ. ຊຸດນີ້ກະໄດ້ມື້ວານມື້ຊືນ. ເກັ່ງ ມີແຕ່ໂຕເກັ່ງໆ ໂຕດຽວຕະພຶດຕະພື. ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍຊິເປັນພວກເປັດຄື ເປັດໄຂ່ນະ ຕາຍໝົດແລ້ວທຸກຄົນ ມັນເຖົ້າແລ້ວເນາະ ກໍເລີຍຍັງບໍ່ໄດ້ລ້ຽງອີກ ມີແຕ່ເປັດຄື. ໄກ່ນ້ອຍກະຫາກະອອກທຸກຄົນ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຍີະໄປເລີຍນະ. ຕົວນີ້ຈັງໜາວ ອັນນີ້ຈະເປັນພໍ່ໂປ້ນະຈ້າ ສຸດຫຼໍ່. ຕອນນີ້ກະອີ່ມເຂົ້າອີ່ມນ້ຳແລ້ວທຸກຄົນ ຍັງໄລ່ແຕ່ດຽວຢາຢູ່. ໄກ່ນ້ອຍນະອີ່ມໝົດແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ໄກ່ເຍີະນະ ຍັງບໍ່ອີ່ມຄັກ. ເຂົ້າກະໝົດພໍດີເລີຍທຸກຄົນ ເຂົ້າກະໝົດ ຮຳກະໝົດເນາະ. ວັນນີ້ກໍຊິໄປໄລ່ຄວາຍໄປຜູກກ່ອນທຸກຄົນ ຜູກອັນນັ້ນມັນມາຄົບອັນນີ້ນະ. ນີ້ຈ້າ ຄວາຍກໍຊິຢູ່ຂ້າງເທິງນີ້. ອັນນີ້ກໍຊິໄລ່ໄປຜູກ ກໍມາໝົດ ມາໝົດເລີຍມື້ນີ້. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ມາເລີຍ ເອົາເລີຍ. ຊິຍ້າຍແລ້ວໄປປູເຮີໜ້າໄປແລ້ວທຸກຄົນ ເຮີຕະກ້າໄປແລ້ວ. ປູເອົາມູນມັນເນາະ ເອົາຂີ້ມັນ ເຮັດຝຸ່ນ. ນີ້ຈ້າ ຕອນນີ້ກະຮູ້ແລງຮູ້ງ່າຍຈົບດີເດ້ ໄຫຼມາຫ້ວຍໆ ແລ້ວກະລົງມາໂລດ.
ນອນແລ້ວ. ຍ່າງຄືເກັ່ງ. ສຳລັບກິດຈະກຳມື້ນີ້ກະແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະທຸກຄົນ. ຄວາຍກະຜູກແລ້ວແລ້ວຈ້າ. ນີ້ ໂຊນໄກ່ກະເກີແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ສວນຜັກກະຫົດແລ້ວລະ. ລຳແມ່ນຕົ້ນກະຕັດຍັງບໍ່ແລ້ວທຸກຄົນ. ແລ້ວແຕ່ໂຕຕັດນະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ນະທຸກຄົນ. ຝາກທຸກຄົນເຂົ້າໄປກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ເດີທຸກຄົນ ເພາະຂ້ອຍມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ບາຍບາຍ.